ต่อมานะครับ ในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินนะมีวิธีอย่างไรนะครับ การเบิกจ่ายเงินเนี่ย ในข้อหกนะครับ ข้าราชการส่วนท้องถิ่นซึ่งได้รับอนุมัติให้เบิกค่าเช่าบ้านตามสิทธิ์แล้วนะครับ ยื่นแบบ หกศูนย์ศูนย์ห้า ไปแล้วเนี่ยให้ท่านยื่นขอเบิกเงินค่าเช่าบ้านประจำเดือน ในทุกๆเดือนนะครับ ในการขอเบิกเนี่ยให้ใช้แบบ หกศูนย์ศูนย์หก นะครับ เบิกขอ เบิกค่าเช่าบ้านเนี่ยประจำเดือนนะครับ ให้ใช้แบบ หกศูนย์ศูนย์หก ตามเอกสารหมายเลขสาม พร้อมหลักฐานการชำระเงินณสำนักงาน ที่ข้าราชการส่วนท้องถิ่นผู้นั้นเป็นผู้ปฏิบัติราชการ เพราะฉะนั้นทุกเดือนเนี่ยถ้าท่านจะเบิกเงินนะครับ ให้ยื่นแบบ หกศูนย์ศูนย์หก พร้อมหลักฐานการชำระเงินต่อ สถานที่ราชการที่ท่านปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ ให้บุคคลตามข้อห้าเป็นผู้มีอำนาจอนุมัติการเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้าน และในทุกๆครั้งเนี่ยในแต่ละเดือนก็ให้ท่านนายกเป็นผู้อนุมัตินะครับ